สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ที เอส Mobile นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปรับชมการรับสกิล ก้องคำรามนะครับเป็นสกิลจิต อีกอันหนึ่ง โอเคผมจะมาเริ่มที่เมือง เยี่ยนฉิงนะครับเป็นวาร์ปหมายเลขสามนะอันนี้วาร์ปหมายเลขสามโอเควาร์ปมาแล้วลงข้างล่างเลย ออกนอกเมืองกัน มาด้านล่างนะครับ แล้วก็ ข้ามฝั่งตรงนี้นะ สู้นิดหน่อย นี่ข้ามมาตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมารับเควสตรงนี้ เข้าไป ไปก่อนไปก่อน นี่เป็นใหญ่อันขวาสุดนะครับเข้าไปเลย เข้าไปคุยกับอ้วนเซียวนะครับ คนนี้นะอ้วนเซียว คุยคุยโอเคได้เควสแล้วครับ อ่าออกมาจากค่ายนะครับ เดินเข้าไปใน สู้นิดหน่อยครับ เดินตามเควสไปแล้วครับตอนนี้ คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ คุยคุย อ่ะเดี๋ยวเควสจะตั้งให้ไปต่อนะ ออกมานอกค่ายนะครับ แล้วก็ข้ามฝั่งแม่น้ำนะ เดินข้ามฝั่งมานะครับเข้าไปที่เขาไทซานนะ อืม เจอ ลูกสมุนดักหน้าประตูทางเข้า ตีตายตาย เป็นธาตุลมเลเวลห้าสิบห้าแล้วก็ธาตุน้ำเลเวลสามสิบสี่นะครับ เข้าไปออกไปพวกกระจอก นี่เดินเข้าไปหาแล้ว ก็จะต้องสู้กับหานจงนะครับ เป็น monster level หกสิบธาตุดินนะ แล้วก็ไฟ ยี่สิบแปด ลม ยี่สิบเก้า ลม ห้าสิบห้า ก็สบายๆครับ <laughs> เสร็จ quest เรียบร้อยครับ กลับไปรายงาน กลับมาคุยกับอ้วนซังที่กระโจมนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไป quest กันต่อ กลับมาคุยกับอ้วนเซี่ยวนะครับ คุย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  อ่าเสร็จ quest เดิน quest ต่อ สู้กับโอ้เลเวลหกสิบห้าน้ำหนึ่งตัวแล้วก็หกสิบห้าดินสองตัว ทำไมมันน้อยๆอย่างนั้นล่ะ เรียบร้อยครับไปเดินข้างในต่อ จะเป็นธาตุดินเลเวลแปดสิบแปดนะแล้วก็ลูกน้องน้ำหกสิบห้า กับดินหกสิบห้าครับอ่าลุย ไปต่อครับ อืมด่านที่สอง ก็จะเป็นธาตุน้ำแปดสิบห้านะครับแล้วก็ธาตุดินหกสิบห้าธาตุน้ำหกสิบห้านะ ไปต่อครับอย่าหยุด สู้อีก ธาตุดินเลเวลเก้าสิบเอ็ดนะ แล้วก็ลูกน้องเหมือนเดิมครับ ธาตุดินกับธาตุน้ำหกสิบห้านะ เรียบร้อย เข้าไปข้างในต่อ คุยกับ ซุนเกียนนะครับ อ่าเวทเรียบร้อยครับ อ้าวมี cutscene เล็กน้อยครับ เอาเอาตีตายเลย ต้องสู้ใช่ไหมเนี่ย นี่ เป็นธาตุดินเลเวลร้อยสิบนะครับ โอ้โห โดดมาเลยทีเดียว แล้วก็ดินแปดสิบแปดนะ ดินเก้าสิบเอ็ด เรียบร้อยครับ โอเค ส่ง quest ต่อครับ กลับมาส่ง quest ที่อ้วนเซี่ยวนะครับ ที่กระโจมอ้วนเซี่ยวนะ แล้วก็เสร็จ quest เรียบร้อย เดินไปไหนต่อ เข้ากระโจม เข้ากระโจมซุนเซ็กนะครับ คุยกับซุนเซ็ก อ่ะ เดินต่ออีกที เดินย้อนกลับมา มาคุยที่กระโจมโจโฉนะครับ ตอบข้อซ้ายนะ โอเค เขาให้เราไปหา อะไรเอ่ย วาร์ปไปหมายเลขแปด เมืองสวีโจหรือเปล่า เควสยังคงเดินต่อ เข้าเมืองไป คุย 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 โอเค ให้หาของสามอย่างนะครับ เหมือนจะให้ไปหาแร่นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เดี๋ยวผมไปหาจอบมาใส่ก่อนนะ ก็ quest ที่ให้หานะครับ พอดีผมไปหาอันที่สองเจอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกทางที่เจอนะ ผมเข้ามาที่ เขาไทซานนะครับ เอ้ย ภูเขา ถ้ำเทพปีศาจนะครับ เลี้ยวซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกที เนี่ยครับ ผมเจอแถวๆเนี้ยครับ กดบอทไปแป๊บหนึ่ง ต้องตีตัวพวกนี้ครับ อย่าลืมใส่จอบมาด้วยนะ แล้วก็หน้าตาของไอเทมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่เม็ดอย่างนี้ไม่ต้องผสมอะไรเลย ตีแล้ว drop เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอันที่สามก่อนเลย อันที่สามนะครับจะเป็นไอเทม อะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่ที่หมู่บ้านพิงไหลนะ เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็มันจะอยู่กับ เอ็น พี ซี ข้างหลังสีเขียวๆ อันนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ รูปเหมือนรูปไก่ นี่ จะเป็นอันนี้ อันนี้ครับนี่ ไอเทมอันที่สามนะ อันที่หนึ่งเขาบอกให้หาในภูเขานี่นะครับ ภูเขาไทซาน เดี๋ยวขอลองไปหาดูก่อนนะครับ ไอเทมที่ให้หาชิ้นแรกนะครับ จะเป็น เอ่อ ต้องเอามันผสมกันนะ ใช้ แร่ แร่ชื่อเนี่ยครับ ใช้สองอันมาผสมกันนะ ดูซิจะได้ไหม โอเค ได้แล้วครับ ได้ออกมาจะเป็นชื่อนี้นะ เรียบร้อยครับ ส่งเควสกันเลย กลับมาส่งเควสนะครับ เรียบร้อย โอเค เดินกลับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่เมืองสามกันเลยนะครับ ไป อ๋อ ไปเมืองสี่ <laughs> วาร์ปผิด ว่ามาคุย คุย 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 แล้วก็คุย คุย คุย อ่า ให้ไปหาอะไรสักอย่างอีกหนึ่งอันนะครับ มาจับทหารหน้าเมืองสวีโจนะครับ ลองดูซิจะใช่ไหม โอเค จับได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เอาไปส่ง ที่เมืองสี่นะ ไป ไป เดินเต๊ะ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 โอเค มาส่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เราก็เดินเควสต่อนะ กลับมาคุยที่กระโจมโจโฉนะครับ เตรียมสู้ด่านสุดท้าย นี่ ไปเควสต่อ เราต้องไปเยี่ยนโจนะครับ เดี๋ยวพอดีผมมีวาร์ป เดี๋ยววาร์ปไปเลย ไปครับ ลุยเควสเลย ก็ด่านแรกต้องเจอ โอ้โหเฮ้ย ร้อยสิบเลยนะดิน แล้วก็ดินเก้าสิบเอ็ด ดินแปดสิบแปด แล้วก็น้ำแปดสิบห้านะครับ เอ่อ อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย หยอง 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 เรียบร้อยครับ กลับมาคุยกับโจโฉนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วใช่หรือไม่ นี่ครับ สกิลคำรามกล้องได้มาแล้ว เดี๋ยวผมไปใช้สกิลให้ดูแล้วกันนะครับ สกิลคำรามกล้องนะครับ จะเป็น ยังไงมาดูกัน อืมเป็นรูปสิงโตนะครับ ไม่ใช่สิงโตสีเสือ รูปเสือ รูปเสือ นี่นะ อืม จริงๆมันมันมันโดนหน้าหลังนะครับ ข้างหน้าหนึ่งอัน แล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งอัน เป็นแนว แนวตั้งอะครับ แต่พอดีหา ไม่ได้ แล้วก็นี่เป็น เควส ต่อเนื่องจาก เควส คำรามก้องนะครับ ผมกดตาม เควส มานะ ตอบขวา อ๋อ ต้องตอบขวานะครับ เดินกลับนะ กลับมาคุยกับอ้วนเซี่ยวนะครับ คุยคุยคุย อ้าว เดินกลับอีก กดเดินตาม เควส มานะครับ มันจะพาเรามาบวกกันนะ ก็จะเป็นธาตุน้ำ เลเวล เก้าสิบห้า ธาตุน้ำ ธาตุไฟ เก้าสิบหก นะ โอ้ เอามาตัวเดียวด้วย เอ้ย ไม่มีตัวเคลียร์มอนเลย น่าจะไหวมั้ง โอเค สบายๆครับ ไปไหนต่อ มาบวกกันตรงนี้ต่อ ใช่หรือไม่ เอา เควสเสร็จ กลับไปรายงานโจโฉใช่ไหม หรือรายงานอ้วนเซี่ยว ก็เดินตาม เควส นะครับ มาที่เขตเยี่ยนโจวนะ ก็จะมาพบกับ เอ็น พี ซี อะไรสักอย่าง เดินต่อไป ให้สู้หรือเปล่า โอ้ เลเวล เก้าสิบห้า เอ้ย เก้าสิบสาม นะครับ ธาตุลมนะ แล้วก็ดิน ลูกน้อง ห้าสิบหก สองตัว สี่ตัว อืม ลมกับดินทั้งนั้นเลย ไอเรามันก็น้ำด้วยสิ แพ้ดินเต็มๆ อันนี้ก็ตายแล้ว เออ ตีลูกน้อง ตีลูกน้องให้ตายให้หมด แล้วค่อยเก็บรุ่นพี่ โบ๊ะบ้า เหลือตัวเดียวแล้ว ลุมครับ เรียบร้อย สบายบลือ อ่า เควสเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ